พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Yggdra Chronicle อีกเช่นเคย ตอนนี้ตัวเกมมีอัปเดตใหม่ขุมทรัพย์ฤดูร้อนนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยมีการแจกตัวละครใส่ชุดว่ายน้ำแบบฟรีๆไปเลย หนึ่ง คนนะครับ และก็มีกระชับปองให้เปิดหาอีก สอง คน ขอบอกเลยว่างานดีทั้ง สาม คนเลยครับ ซึ่งคนที่เราได้รับมาฟรีๆนั้นก็คือน้องมารุรุนั่นเองครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกระชับปองหาน้องเพทริเซียเวอร์ชั่นชุด summer กันดีกว่าครับ ดูซิว่าเราจะได้ไหม การันตีผมอยู่อีกที่ ห้าสิบสอง ครั้งนะครับ ผมจะ skip รัวๆไปเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ของดีเรา skip ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไปไปไปหุ้ย ครั้งแรกสีรุ้งก็มาเลย เดี๋ยวก่อน ทำให้พี่ดีใจอีกแล้ว เอาละครับ เรามาลองลุ้นกันเลยว่าเราจะได้ตัวละครกิจกรรมหรือไม่ ลุ้นกันไปทีละคนแล้วครับหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหมดเลยเนาะมีแค่สามดาวใบเดียวเมื่อกี้เราเห็นแล้วนี่ไง มารอดูกันเลยครับ ใช่ปะเนี่ยผมจำเสียงน้องเขาไม่ได้ด้วยใช่ด้วยครับผมโคตรดวงดีเลย คือกิจกรรมที่แล้วผมก็เปิดสิบใบได้รอบนี้ผมก็เปิดสิบใบได้คือแบบโคตรดวงดีสุดๆอ่ะ ส่วนตู้อื่นๆนะครับก็จะมีตู้ของน้องซันเดรียครับใครกำลังตามหาน้องอยู่โอกาสดีแล้วครับผมน้องเข้ามาในตู้นี้แล้วนะครับแล้วก็ตู้เรเบียอันนี้คือจะเป็นคู่หูนะครับผมก็จะมีความสามารถที่หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเสียหาย critical นะฮะโจมตีชนะทางแรงขึ้นนะครับแล้วก็มี skill ด้วยใช่ไหมโจมตีเป้าหมายทั้งหมดนะครับแถมยังลดพลังป้องกันกายภาพเป็นเวลาสอง turn อีกด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเรามารีวิวสองตัวละครที่เกี่ยวข้องกันในกิจกรรมเอามารูรู้ก่อนละกันคือน้องคนนี้เราจะได้ฟรีทุกคนอยู่แล้วเนาะจากการผ่านกิจกรรมด่านแรกนะครับผมท่าแรกครับ Awaken Strike นะฮะท่านี้ครับใช้กับเป้าหมายเดียวนะครับสร้างความเสียหายกายภาพนะครับแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติด stun นะครับอันนี้เรียกได้ว่าดีมากอันนี้คือสามดาวนะถ้าเกิดว่าหนึ่งดาวก็อาจจะไม่ได้ติด stun นะครับมันจะต้องสองดาวขึ้นไปเนาะส่วนท่าที่สอง Waterproof นะครับอันนี้เขาบอกว่าจะสร้างเกราะป้องกันให้กับตนเอง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีของตัวละครนะแล้วก็จะมี buff อีกอันหนึ่งคือเสียสละครับรับความเสียหายแทนพันธมิตรที่อยู่ในแนวนอนเดียวกันนะฮะและจะได้รับความเสียหายลดน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนพันธมิตรที่อยู่ในแนวนอนเดียวกันสอง turn โอ้โหอันนี้คือแบบดีมากก็คือจัดแนวนอนเรียงกันไปเลยสามตัวและ skill ultimate นะครับ Thousand Home Run ครับอันนี้คือโจมตีเป็นหมู่ครับผมและก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff ครับพลังโจมตีในการลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้มาดู skill ของน้องแพทริเซียกันบ้างดีกว่าครับน้องแพทริเซียนี่โจมตีเป็นสายเวทมนต์นะครับผมแล้วก็ท่าแรกคือ Black Rune นะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเลือกได้แค่แถวหน้าเท่านั้นนะครับและมีการแย่งชิงอีเทอร์หรือว่าขโมยพลังงานของอีเทอร์ฝ่ายศัตรูได้ด้วยนะครับโอ้อันนี้ใน พี วี พี น่าจะใช้ได้เลยนะเนี่ย ส่วนท่าที่สอง Water Missile ครับ อันนี้ก็โจมตีเป้าหมายเดี่ยวแต่เลือกได้นะครับ คนไหนก็ได้โดนแน่นอนครับ อันนี้จะลดอีเทอร์ลง สอง หน่วยเลยนะครับ โหดจริงๆ ตัว skill ultimate นะครับ เรียกได้ว่ามีผลทั้งสนามครับ ถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูเนี่ยจะเจอผลกระทบจากสภาพอากาศนะครับ มีผลเป็นเวลา สอง turn แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพันธมิตรฝ่ายเราเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศเลยนะครับ แถมยังฟื้นฟูทั้งพลังชีวิตและก็อีเทอร์ให้ด้วยนะครับโคตรโหด เผื่อใครจำไม่ได้นะครับ เวลาก่อนไปต่อสู้เนี่ยเขาจะมีสภาพอากาศบอกอยู่บริเวณด้านขวาบนเนาะว่าเอ้ยตอนนี้มันแดดร้อนจัดนะนู่นนั่นนี่แล้วมันส่งผลอะไรกับเราบ้าง ทีนี้เรามาดูคู่หูที่เขาแจกมาจากกิจกรรมฟรีๆกันมากดีกว่า นั่นก็คือ Green Dragon นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสายแท้งเลยเพราะว่าติดตั้งให้ Valkyrie ปั๊บเนี่ยจะได้รับความเสียหายลดลง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ทันที อันนี้คือเลเวลหนึ่งนะ ยังไม่ได้อัปเกรดยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ และถ้าเกิดว่าปลดล็อกความสัมพันธ์แล้วเนี่ยจะมีความสามารถ Steel Body ด้วยนะครับ จะใช้งานได้ สอง ครั้งในระหว่างการต่อสู้ โอเค ทีนี้มาว่าด้วยเรื่องของกิจกรรมนะครับ มันจะแอบอยู่ที่ประจนภัยเนาะนี่เลยครับผมขุมทรัพย์ฤดูร้อนนะครับเข้ามาแล้วสิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยคือไปเล่นตามเนื้อเรื่องก่อนครับ ก็คือตรงนี้แหละขุมทรัพย์ฤดูร้อน ในนี้ก็คือ dungeon เนื้อเรื่องนั่นเองนะครับใครที่สายเสพเนื้อเรื่องไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าเกมเนี่ยเขาแปลไทยแบบสมบูรณ์แบบเลยเนาะ
ようやく倒したわね。みんな、怪我はないかしら。問題ないです。強敵でした。
ส่วนศัตรูที่เราเจอใน dungeon นี้นะครับจะเป็นธาตุน้ำกับพืชเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็หาพืชมาเยอะๆนะครับเพื่อสร้างความได้เปรียบนั่นเองนะครับธาตุไฟก็เอามาจัดการธาตุพืชอีกทีเนาะแล้วก็พลังที่ใช้ในด่านนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเป็นด่านแรกๆนี่ใช้หลักพันเท่านั้นเองอะพันต้นๆนะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งโหลดมาเล่นวันแรกก็เล่นได้เลยไม่มีปัญหากับคอนเทนต์นี้
立ちふさがる壁は。
ส่วน dungeon หลังๆเนี่ยใช้ค่าพลังประมาณ เจ็ดพัน นะครับเมื่อเราผ่านไปทั้งหมด เก้า ด่านแล้วนะครับคราวนี้จะมีบอสปรากฏตัวออกมามันคือบอสตัวเดียวกันกับด่านสุดท้ายที่เราเจอนั่นแหละในการต่อสู้กับบอสเนี่ยเราจะได้รับรางวัลมาเป็นแต้มด้วยนะครับอันนี้นะแต้มเรือดำน้ำจำไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเราจะไว้ใช้ในการแลกของได้นะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนี่นี่แผนที่ล่าสมบัตินะครับแล้วก็จะได้รับหินวิญญาณของ Green Dragon ด้วยนะครับก็คือเป็นคู่หูนั่นเองเนาะเราเอาบอสตัวนี้มาเป็นคู่หูใช้งานช่วยเหลือเราได้ด้วยนะและพลังที่เขาต้องการในด่านแรกเนี่ยก็แค่ สี่พัน กว่าๆเท่านั้นเองครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้แต้มกิจกรรมมากขึ้นนะเขามีบอกอยู่ด้านซ้ายล่างก่อนจะไปสู้กับบอสอยู่แล้วครับว่าควรใช้ตัวไหนบ้างท่านผู้ชมจะได้รับคนนี้ฟรีๆอยู่แล้วคือคนนี้เลยนะครับจากการที่เขามาเล่นกิจกรรมนี้แค่ด่านแรกด่านเดียวปุ๊บได้คนนี้มาใช้งานเลยครับแต่ว่าน้องคนนี้เขาจะตามมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็อดใจรอไปก่อนกันละกันเนาะส่วนเทคนิคการต่อสู้กับบอสในกิจกรรมนี้ครับง่ายกว่าสงกรานต์เยอะเลยครับเพราะว่าบอสเนี่ยจะแพ้ทางอย่างรุนแรงครับถ้าเกิดว่าเราเอาธาตุใบไม้โจมตีใส่บอสเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับส่วนลูกน้องของบอสก็อีหลอบเดียวกันเลยครับเพราะฉะนั้นหาตัวธาตุไฟมาโจมตีใส่มันด้วยนะ เดี๋ยวผมสู้ด่านสามให้ดูกันแล้วกันครับเนื่องจากด่านสี่เนี่ยค่าพลังผมไม่ถึงครับขาดไป สองพัน กว่าๆส่วนทีมที่ผมสู้นะครับก็จะเป็นทีมนี้นะครับก็ใช้ตัวกิจกรรมเนาะสองตัวครับแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยไม่ได้ปั้นมาก็เลยคิดว่าเออทำทีมนี้ดีกว่าครับเพราะว่าทีมนี้เป็นทีมกิจกรรมที่แล้วที่ผมใช้สู้นะครับแล้วก็มีคนฮิวสักหน่อยเป็นธาตุน้ำไม่เป็นไรครับยังดีกว่าไม่มีคนฮิวเริ่มต้นมาผมกางโล่ก่อนเลยครับเพราะว่าน้องไม่ค่อยถึกเท่าไหร่เนาะไม่ได้ปั้นมาเต็มพิกัดนะครับก็กลัวตายก็เลยเออกันไว้ก่อนกันละกันเนาะแล้วก็เนื่องจากว่าบอสเป็นธาตุน้ำใช่ไหมผมก็จะใช้ buff ของเอริกะเวอร์ชันสงกรานต์นะครับทำให้ผมโจมตีแรงขึ้นนะครับแล้วผมก็ใช้ท่านี้ไปเลย อ่าแล้วเกจผมก็เต็มเลยอีเทอร์เต็มปุ๊บใช้ skill ultimate ต่อมา
อย่ามายุ่งกับเหล่านักเรียนที่รักความสงบสุขนะ
อือหือทีเดียวเกือบแตกเลยครับผมย้ำไปเลยปะล่ะแต่ว่าเหลือแต้มเดียวเองอ่ะเอาไงดีย้ำไปเลยไหม เออย้ำไปเลยย้ำไปเลยเกือบแตกครับผม turn แรก โอเคโชคดีครับกลางเกาะไว้ครับก็เลยไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ อ่าจบ turn เลือกเด้งกลับมาด้วยนะครับผมเอาล่ะแล้วคราวนี้ดาโกนิก้าก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้แล้ว ว้าเป็นไงอีเทอร์ก็เพิ่มครับผมคราวนี้นะฮะน้องเอลิกะเหมือนเดิมเลยปะล่ะ <laughs> แตกไปเลยเรียบร้อยครับผมที่เหลือก็จะง่ายหน่อยแหละเพราะว่าเป็นแค่ลูกน้องนะก็พยายามเอาตัวที่ชนะทางโจมตีใส่นะครับแต่เนื่องจากว่าผมชนะได้แบบง่ายๆเลยทั้งที่ค่าพลังของผมเนี่ยมากกว่าด่านแค่นิดเดียวเองนะครับอันนี้เป็นการตอบย้ำว่าเกมนี้เขารับฟังผู้เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะกิจกรรมที่แล้วเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าค่อนข้างยากครับแค่ด่านแรกก็แทบจะเก็บสามดาวไม่ได้อยู่แล้วแต่อันนี้คือผมผ่านเลยชิวๆสามด่านได้แบบง่ายๆเลยครับทั้งๆที่ค่าพลังของผมก็ไม่ได้แตกต่างจากในกิจกรรมที่แล้วสักเท่าไหร่ เมื่อสู้เสร็จอะไรเสร็จนะครับลองมาเช็คที่ quest ด้านขวาล่างของหน้ากิจกรรมดูนะเขาจะมีของแจกอยู่ด้วยเห็นไหมตัวเปิดกระชับปองนู่นนั่นนี่นะครับแจกตัวละครที่เป็นบอสด้วยเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะเดี๋ยวค่อยไปติดตั้งให้กับตัวละครเพิ่มเติม อีกส่วนหนึ่งก็คือร้านค้านั่นเองนะครับอย่าลืมเอาแต้มมาแลกของเลยนะไม่ว่าจะเป็นเศษที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครกิจกรรมใช่ไหมครับผมอ่ะแล้วก็อัปเกรดพวกสัตว์เลี้ยงก็มีของตกแต่งบ้านก็มีเนาะตัวกระชับปองทั้งตัวอัญเชิญวาคิรีและคู่หูนะครับก็เรียกได้ว่ามีของให้แลกเพียบเลยนะครับผมอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมกันทุกคนนะ ส่วนใครที่ตั๋วไม่พอเพชรไม่พอมานี่เลยครับแพ็คสุดคุ้มด้านซ้ายล่างของหน้าจอนะครับตอนนี้เขามีแพ็กเกจใหม่มาขายนะจะมีสองราคานะครับสองสี่เก้านี่คือจะได้ตั๋วอัญเชิญ limited สิบใบนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสี่เก้าเก้าเนี่ยจะได้ตั๋วแลก item ที่สาวๆเขาชื่นชอบด้วยก็คือเอาไปเพิ่มหัวใจให้สาวๆนั่นแหละอีกสิบใบเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับยังมีอีกสองแพ็คนะครับอันนี้จะเป็นแพ็คอัญเชิญคู่หูนั่นเองครับอันนี้ก็สิบใบเหมือนกันเนาะและอีกอันนึงสี่เก้าเก้าครับอันนี้ก็อัญเชิญคู่หูเหมือนกันครับแต่ว่าจะได้โฟนสไลม์ด้วยตัวนี้คือเป็นตัววัตถุดิบเนาะที่ใช้ในการอัปเกรดเหล่าคู่หูนั่นเอง ไหนๆก็พูดถึงเติมเงินแล้วนะครับ มาดูด้านซ้ายมันจะมีอีก สอง อันคือสุดคุ้มรายวันกับเติมเงินสะสมครับ คือสุดคุ้มรายวันเนี่ยเติมแค่เล็กๆ น้อยๆเท่านั้นเองครับ แต่ว่าของที่ได้นี่คือเรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับผมแนะนำว่าอันนี้สายเปย์ควรซื้อเก็บไว้ครับลดราคาสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้านั้นไม่พอครับ เติมเงินสะสมก็คือเติมอีท่าไหนก็ได้นะครับ ยอดถึงตามที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมไปด้วยเลยครับผมเรียกได้ว่าเติมทีเดียวได้สองเด้ง งานเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันละกันเนาะ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไว้มีโอกาสมาเจอกันได้ใหม่กับ Yggdra Chronicle ครับ